สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆยามเช้านะครับ วันนี้นะครับพระเพิ่งมาถึงครับพี่นะครับจะเป็นรุ่นเก่านะพี่นะ เป็นหลวงปู่มหาศิลากนกข้างครับ แต่บอกเลยว่าชุดนี้รายการเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ น้องได้คัดนะและได้หามาให้พี่ๆมาแบ่งปันพี่ๆนะฮะรายการเด็ดๆวันนี้มาลองเลือกรับชมดูพี่บอกเลยว่าถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับนะฮะณเวลา สองสาม วันนี้นะพี่นะรุ่นนี้เป็นกันที่ร้อนแรงมาอีกครั้งพี่นะฮะกำลังร้อนแรงอีกครั้งนะ วันนี้ก็ได้รายการเด็ดๆโดนๆมาแบ่งปันให้พี่ๆในราคาย่อมเยาเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้ก็จะมีราคานิดนึงนะพี่นะ แต่บอกเลยว่าเป็นรายการบนๆแล้วก็มีรายการล่างบางรายการนะครับนะสามารถเลือกเก็บได้ตามความชอบเลยนะครับ แต่รับรองว่าถูกใจแน่นอนพี่สำหรับรายการวันนี้นะครับทีเด็ดนะฮะมากมายหลายรายการนะครับ บางครั้งพี่ๆอาจจะไม่เห็นรายการนี้นะฮะที่ผ่านมานะพี่นะเดี๋ยวเรามารับชมกันวันนี้พร้อมๆกันครับพี่ชายนะครับถ้าหากชอบใจรายการไหน สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ เป็นหมายเลขเดียวกันนะพี่นะที่ขึ้นไว้นะครับนะ เดี๋ยวเรามารายการที่หนึ่งกันเลยครับนี่ รายการที่หนึ่งรายการนี้เป็นเนื้อก้นครกนะฮะปัดกระหนกข้างสีทองนะครับ องค์สีแดงนะครับกำไลทองทิพย์ครู่นะครับเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบแปดครับรายการนี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอสี่ร้อยบาทพี่รายการนี้จะสร้างน้อยพี่นี่ครับนี่ฮะรายการ top ๆอย่างนี้พี่นะ ไม่เก็บได้ไงพี่ชายนะครับสวยๆเลยนะครับรายการที่หนึ่งครับนะฮะเนื้อก้นครกครับ รายการที่สองครับรายการนี้พลาดไม่ได้เลยครับรายการนี้จัดเต็มเต็มระบบครับรายการนี้เป็นเนื้อชานหมากครับเลข code number หมายเลขหนึ่งเก้าสี่นะครับเลข code number หมายเลขหนึ่งเก้าสี่ปิดแผ่นทองนะครับตรงด้านบนนะครับแล้วด้านล่างติดจีวรหลวงปู่แน่นๆพี่นะแน่นๆพี่เขาเรียกว่ารายการนี้รายการเด็ดๆอีกหนึ่งรายการพี่รายการนี้ขอแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สองนะครับโอ้โหนะโหดๆอย่างนี้เลยพี่ชายนะฮะแน่นๆครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ต่อมาฮะรายการที่สามครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับรายการนี้อุดโครสตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกเลข code number หมายเลขหกหกกระดกซับครับรายการนี้รายการที่สามแบ่งปันพี่น้องเบาๆครับรายการนี้สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับอุดโครสตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกเลข code number สองหนึ่งศูนย์ครับเลข code number สองหนึ่งศูนย์ครับพี่นี่รายการนี้เด็ดๆกันเลยครับนี่ฮะรายการที่สี่ครับนะสามร้อยบาทพอพี่พี่ชายนะครับรายการที่สามนะครับ <coughs> ต่อมาฮะรายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อ ชานหมากนะครับรายการนี้เป็นเนื้อชานหมากเลข code number หมายเลขสามห้าหกครับเลข code number หมายเลขสามห้าหกตะกรุดเงินแท้สองดอกครับรายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับสามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมาฮะรายการที่หกนะครับรายการที่หกกับรายการที่เจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวพุทธคุณปิดแผ่นทองคำตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกครับองค์ละสามร้อยครับพี่ชายรายการนี้นะครับรายการที่ หกเลขค้นเบอร์สามสองศูนย์รายการที่เจ็ดเลขค้นเบอร์หนึ่งแปดเจ็ดครับนี่ฮะลองเลือกดูนะครับพี่ชายนะครับรายการที่หกกับรายการที่เจ็ดครับสวยๆอย่างนี้เลยพี่ชายนี่ฮะ ต่อมาฮะรายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อพลายดำตะกุตะกรุดเงินแท้สองดอกเลขค้นเบอร์สามสี่หกครับเลขค้นเบอร์สามสี่หกครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นี่ฮะงามๆอย่างนี้พี่ตะกรุดเงินแท้นะครับตะกรุดเงินแท้นะครับพี่นะ ต่อมาครับรายการที่เก้า รายการที่เก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านพุทธคุณนะครับปิดแผ่นทองนะครับรายการนี้นะฮะตะกรุดเงินแท้สามดอกนะครับย้ำว่าตะกรุดเงินแท้องค์นี้สามดอกนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่รายการที่เก้าครับงามๆอย่างนี้เลยพี่นี่ฮะ เลขคนเบอร์หมายเลขเก้าสิบสี่นะครับนะรายการที่เก้าครับผมนะ ต่อมาฮะรายการที่สิบครับรายการที่สิบครับนับเป็นรายการเดียวกันพี่นะครับรายการที่สิบเป็นการเดียวกันพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งเจ็ดพี่นะฮะปิดแผ่นทองคำแท้นะครับแล้วก็นะฮะตะกรุดเงินสามดอกครับตะกรุดเงินแท้สามดอกครับพี่นะครับรายการนี้เนื้อว่านพุทธคุณร้อยแปดนะครับรายการที่สิบนะฮะสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการสิบเอ็ดรายการนี้เลขคนเบอร์สามศูนย์เก้านะครับดูด้านหลังกันรู้เลยพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อว่านคลุกนี่ฮะอ่าเหล็กน้ำพีนี่ฮะเหล็กน้ำพีพี่นี่ สวยๆครับตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกครับรายการนี้สามร้อยบาทเท่านั้นพี่รายการนี้สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับโอ้โหสวยๆนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่สิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะฮะตะกรุดทองแดงสองดอกเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองสามเลขเรียงด้วยเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองสามเลขเรียงพี่เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบสองครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสามครับโอ้โห รายการนี้พี่นาเนื้อเขียวมรกตตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกกำไลข้อมือคู่รายการนี้รายการพิเศษอีกหนึ่งรายการครับจะสร้างน้อยๆพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าสิบแปดครับรายการนี้รายการที่สิบสามเปิดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบสี่ครับพี่ชายโอ้โหรายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อก้นคกเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งสี่สามครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งสี่สามครับรายการนี้รายการที่สี่หน้ากากอาบาก้านี่ฮะรายการพิเศษอีกหนึ่งรายการพี่รายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้น้องขอสามร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่รายการที่สิบสี่นะครับงามๆนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบห้าครับรายการนี้เนื้อผงคามินนะครับตะกรุดเงินแท้สองดอกเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดหกเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดหกพี่รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอครับรายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบห้านี่ครับต่อมาครับรายการที่สิบหกครับรายการนี้เลขค้นเบอร์สามสี่ห้าเลขค้นเบอร์สามสี่ห้านะครับรายการนี้นะครับตะกรุดทองทิพย์สองดอกรายการนี้ขอที่สองร้อยพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสีส้มตะกรุดนะทองแดงสามดอกเลขค้นเบอร์สองสี่สี่เลขค้นเบอร์สองหนึ่งสี่ตะกรุดทองแดงสามดอกครับรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดขอแบ่งปันพี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับนะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบแปดครับรายการที่แปดเนื้อว่านน้ำเงินพี่ตะกรุดทองทิพย์สองดอกเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสองเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสองพี่รายการนี้เอาไปสองร้อยบาทครับรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้ารายการนี้เป็นปัดเงินปัดทองครับรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปปัดเงินปัดทองครับรายการนี้รายการที่นะฮะสิบเก้าเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่ห้าเลขค้นเบอร์หนึ่งสี่ห้า สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการปัดทองกันบ้างเลขค้นเบอร์สองสามสี่ครับเลขค้นเบอร์สองสามสี่ครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ยี่สิบนะครับนี่ฮะสวยๆกันเลยพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้ออ่าไพลดำนะครับรายการยี่สิบเอ็ดเป็นเนื้อไพลดำตะกรุดทองทิพย์สองดอกครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งหามเงินหามทองครับพี่ เลขค้นเบอร์หนึ่งสี่หนึ่งหามเงินหามทองครับพี่รายการนี้ขอแบ่งไปพี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับขอแบ่งไปพี่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสอง รายการยี่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อว่านพุทธคุณร้อยแปดนะครับตะกรุดทองทิพย์สองดอกนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับเลขค้นเบอร์สองสามหกครับเลขค้นเบอร์สองสามหกพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอที่สองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการสุดท้ายครับพี่นะรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการยี่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีองค์ขาวพุทธคุณรายการนี้ขอเปิดไปปันอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเลขคนเบอร์สองสี่แปดครับเลขคนเบอร์สองสี่แปดครับพี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเนื้อขาวจินดามณีองค์ขาวพุทธคุณกำไลทองทิพย์คู่ครับรายการนี้นะพี่นะสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่รายการที่ยี่สิบสามครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับนะยี่สิบสามรายการนะครับลองเลือกชอบถูกใจองค์ไหนสามารถปิ่นเข้าไปได้เลยพี่นะวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาตอนนี้รุ่นนี้กำลังมาที่ร้อนแรงอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ